ประเทศทางฝั่งของยุโรปอย่างอังกฤษทดสอบเรือน้ำพลังงานนิวเคลียร์อย่าง เอช เอ็ม เอส Agamemnon ลำน้ำสำเร็จเป็นครั้งแรก ซึ่งถือเป็นเรือลำที่ หก ในตระกูลอย่าง Astute Class และจะเข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เพื่อเสริมกำลังรบในใต้น้ำทางสารจัดในยุคที่ความตึงเครียดก็กลับมาอีกครั้ง โดยติดตั้งระบบโซนาร์และ เอ ไอ ตรวจจับเรือศัตรูรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งยังคงเชื่อมโยงกับโครงการอย่าง AUKUS ที่ทางฝั่งของอังกฤษร่วมกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา และออสเตรเลีย ในการพัฒนาเรือดำน้ำรุ่นอนาคตอีกด้วย ขณะเดียวกันนั้นจากทางฝั่งของฝรั่งเศสกำลังปรับเครื่องบินอย่างมิราจ สองพัน ดี ให้กลายเป็นซาเอ็ดฮันเตอร์หรือนักล่าโดรนโดยใช้บทเรียนจากสงครามยูเครน ปรับเรดาร์ อินฟราเรดต่างๆ และติดตั้งอาวุธอย่างมีค่า ไอ อาร์ เพื่อสอยโดรนซาเอ็ดของอิหร่านที่รัสเซียได้ใช้ในการโจมตี และเขาเองก็ยังพิจารณาการอัปเกรดเจ้ามิราจเพิ่มระบบส่งคอมพิวเตอร์หรือ อี ดับเบิลยู และ เอ ไอ ในการตรวจจับเป้า เพื่อสร้างเครือข่ายต่อต้านโดรนราคาถูกทั่วไป เรียกได้ว่ายุโรปในปัจจุบันกำลังปรับทั้งฟ้าและทะเลรับศึกยุคใหม่พร้อมกัน